เดี๋ยวเธอบอกไม่อยู่บ้านเหรอ ตัวเองเขากำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ เห็นตั้ง status ว่าเพื่อนกันตลอดไป เดี๋ยวมึงก็รู้ อะไรเอ่ย ปากแกค่อยยังว่าบ่จบเลย อาหารอะไรเดินได้ อาหารพิเศษเหรอ ไม่ใช่อาหารย่าง นี่พี่เอลซ่าว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก ถ้าจะบ้า คาถาอะไรประหยัดตังโทรศัพท์นะโมตัสสะเหรอ พุทโธพระหัสไม่ต้องโทร สาธุค่ะสาธุ หนาวนี้กอดใคร อู่จะเดินผ่านอยู่ละ จัสมินถามหน่อย1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่1 บวก 1ก็เท่ากับ2ตี เท่ากับ1ไงทำไมเป็นจังสั้น ก็ทราย1กองรวมกับทรายอีก1กองก็เป็น1กองใหญ่เงืดหลาย ให้เสียงภาคโดย Wiri Wisa ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จุ๊บ